เบอร์สามเราขอดีเบอร์สาม จนสองร้อยแม่งไม่ตาย
เจ้า
อืม
ทำไมอ่ะ
นี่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะจมยังจะจมยัง
อื ม โอ้
ตาต่อไปน่าจะเป็นคนจริงๆนะถ้าเล่นอ่ะ น้อยไหม
เหมา เหมือนมันขี่รถเล่นน่ะ อ๋อ
<laughs> โดนทุกดอก
เงินเหินเหิน
skill cooldown อยู่
อ้ออ้าว
อุ้ย อุ้ย ไม่ทัน
เรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่า สุดท้ายได้ห้าคิว
อยากเล่นกับคนอ่ะ
ใช่